สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าใครที่เล่น Facebook จะเห็นว่ามีมากกว่าปุ่มกดไลค์และมีปุ่มกด love อีกด้วยรวมไปถึงปุ่มที่แสดงสีหน้าอารมณ์ต่างๆเอาละสิคราวนี้ก็จะมีปัญหาตามมาอีกเพียบเลยค่ะ หลายคนคงได้ลองใช้ดูแล้วกับปุ่ม Like แบบใหม่บน Facebook ตอนนี้สามารถแสดงอารมณ์ได้เพิ่มขึ้นถึง ห้า แบบไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Love ปุ่มกดรัก หัวเราะ เศร้า หรือว่าโกรธก็ได้ เอาไว้เลือกใช้ตามสถานการณ์ หลังจากเรียกร้องกันมานานว่าอยากมีมากกว่ากดไลค์อ่ะบอกเลยค่ะ ตอนนี้มีผลลัพธ์ใหม่ของปุ่ม Love ที่ส่งผลกระทบต่อหลายคนค่ะ โดยเฉพาะผู้ชายที่มีแฟนอยู่แล้ว ล่าสุดมีกระทู้ว่าต้องเลิกกับแฟนเพราะว่าปุ่ม Love นี่แหละดันไปแจกรักคนอื่นเข้า คุณไปทำอะไรไว้บน Facebook ขึ้นโชว์ที่หน้าฟีดของคนที่คุณรู้จักอยู่ตลอดเวลา ยิ่งถ้าตั้งค่าให้เห็นโพสต์ก่อน อย่างนี้รอดสายตายากนะคะ กดไลค์ก็แปลว่าชอบ แต่ปุ่มกด love แปลว่ารักหรือเปล่า ผู้ชายอาจจะไม่คิดอะไรมากค่ะ กดเข้าไป แต่ผู้หญิงนี่สิชอบคิดเล็กคิดน้อยก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะยิ่งถ้าผู้ชายคนไหนไม่ค่อยชอบแสดงสถานะอัพรูปคู่ หรือไม่ชอบกดไลค์ให้แฟนตัวเอง แต่ดันไปกดไลค์กด love สาวคนอื่นบ่อยๆ อย่างนี้คงงานเข้าหนักค่ะ สิ่งเหล่านี้แก้ไขไม่ยากแค่ทำความเข้าใจมีอะไรก็คุยกันไปตรงๆ อย่าให้โลกออนไลน์มาเป็นประเด็นกระทบโลกแห่งความเป็นจริงกันนะคะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น C ทรีกันค่ะ
กรมทรัพย์สินทางปัญญาใช้ hastag ไม่น่ารักเลย รายงานการละเมิดลิขสิทธิ์ UberMOTO เปิดตัวไทยที่แรกจับมือ บังคับการตำรวจจราจรรณรงค์การสวมหมวกกันน็อก Bang and Olufsen เปิดตัวลำโพง BeoLab เก้าสิบ มีแค่ สอง ตัวในไทยชูเรื่องดีไซน์และนวัตกรรมสุดล้ำ Google DOC สั่งงานด้วยเสียงได้รองรับภาษาอังกฤษก่อน
หลายครั้งเราจะเห็นว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีค่ะ อยู่ที่การนำไปใช้ของคนมากกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ